เราจะเห็นว่าช่วงก่อนที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง crisis เนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยเราบูมมาก มี FDI หลั่งไหลจากต่างประเทศเข้ามาเยอะ คนเราก็มีการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศมากขึ้นด้วยเหตุผลก็เพราะว่าการดำเนินนโยบายการเงินในช่วงนั้นเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยดอกเบี้ยยังต่ำดอกเบี้ยเราอยู่แค่ประมาณ 5-8% ในขณะที่ดอกเบี้ยต่างประเทศเนี่ย10 บวกๆเลยผู้เล่นบางส่วนนะครับมีการเก็งกำไรโดยการแบบกู้ยืมเงินจากต่างประเทศเพราะว่าดอกเบี้ยเขาต่ำกว่ากู้มาแล้วเอามาปล่อยเงินกู้ภายในประเทศมันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้หนี้ต่างประเทศของเราสูงขึ้นมากในช่วงนั้น ต้มยำกุ้งเนี่ยก็ทำให้มีพฤติกรรมของลูกค้าเราเปลี่ยนไปเหมือนกัน ตอนช่วงที่เกิด crisis เนี่ยตอนนั้นเงินบาทมันเกิดการลอยตัวใช่ไหมก็พุ่งขึ้นจาก 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์กลายเป็น 50 บาทต่อ 1 ดอลลาร์เราก็เห็นพัฒนาการนะครับของทางลูกค้าในแง่ของพฤติกรรมที่พยายามที่จะมาปิดความเสี่ยงในเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนกันมากขึ้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะผ่านมาแล้วเกือบ3ทศวรรษนะคะอยากให้คุณวชิรวัฒน์เล่าให้เราฟังหน่อยว่าตั้งแต่ ลอยตัวค่าเงินบาทนะคะเมื่อ 27 ปีที่แล้วนะคะตอนนี้พัฒนาการของเงินบาทนั้นมีจุดที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
จริงๆก็ต้องเรียนว่า เรียกว่า รูปการมันก็ต่างกันไปเยอะนะครับเพราะว่าตอนสมัยต้มยำกุ้งตอนนั้นเนี่ยเรายังเป็น fixed exchange rate อยู่ก็คือเขามีการคงค่าเงินบาทเอาไว้นะครับตอนนี้เราก็มีการปล่อย float นะครับแบงก์ชาติก็ อาจจะมีเข้ามาดูแลบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ fix แบบเหมือนเมื่อก่อนเพราะฉะนั้นก็จะปล่อยให้เงินบาทก็ move แล้วก็เคลื่อนไหวไปตามทิศทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของทาง อะไรที่มันเป็นปัจจัยเชิงโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเศรษฐกิจหรือตลาดเงินเนี่ยก็จะกระทบกับเงินบาทได้นะครับก็ต้องเรียนว่ามันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เงินบาทเนี่ยก็ผันผวนมากนะครับปีนี้เมื่อต้นปีเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเงินบาทจะผันผวนเยอะขนาดนี้เพราะว่าอย่างปีที่แล้วเรามีสงครามต้นปีปลายปีใช่ไหมครับปีนี้เราไม่ได้เกิดสงครามรุนแรงเหมือนปีที่แล้วแต่ว่าถ้าทุกท่านที่ตามค่าเงินบาทมาก็จะเห็นว่าเงินบาทก็ยังแบบโอ้โหเคลื่อนไหวผันผวนอยู่มากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยรูปการก็เลยต่างไปจากตอนต้มยำกุ้งพอสมควรเพราะตอนนั้นเขาแบบถ้าเรายังจำกันได้ก่อนที่จะเกิดการลอยตัวค่าเงินบาทตอนนั้นเงินบาทเทียบต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอยู่ที่25บาทต่อ1ดอลลาร์ใช่ไหมครับตอนนี้มันก็ วิ่งไปเทรดแถวๆแบบ 36.7.8 ในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็ ทีนี้ถามว่า สิ่งที่ต้มยำกุ้ง crisis ทิ้งเอาไว้นะครับว่าทำให้แบบมันเกิดอะไรขึ้นในแง่ของแวดวงการเงินการธนาคารหรือว่าทางห้องค้าของเรานะครับที่ผมได้อยู่เนี่ยเราได้เห็นพัฒนาการอะไรบ้างก็ต้องบอกว่าต้มยำกุ้งเนี่ยก็ทำให้มีพฤติกรรมของลูกค้าเราเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนช่วงที่เกิด crisis เนี่ยตอนนั้น เงินบาทมันเกิดการลอยตัวใช่ไหมก็พุ่งขึ้นจาก25บาทต่อ1ดอลลาร์กลายเป็น50บาทต่อ1ดอลลาร์อันนี้ก็เลยทำให้แบบอย่างที่เราพอจะเห็นข่าวกันเนาะมีลูกค้าบางคนก็แบบโอ้โห มีข่าวการแบบเสียชีวิตการฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้นะครับก็มันก็เลยทำให้ เราก็เห็นพัฒนาการนะครับของทางลูกค้าในแง่ของพฤติกรรมที่พยายามที่จะมาปิดรับความเสี่ยง ปิดความเสี่ยงในเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นนะครับจากก่อนหน้านี้ช่วง crisis เนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นคนที่เข้ามาซื้อพวก forward นะครับ forward ก็คือการแบบสัญญาว่าจะแบบมีการแลกเปลี่ยนค่าเงินในอนาคตที่ rate เท่าไหร่อันนี้เราเรียก forward นะครับ ก่อนหน้านี้มันก็จะมีแค่ trade spot ก็คือซื้อขายวันนี้พรุ่งนี้แค่นั้นแต่พอหลังจากเกิดวิกฤตตรงนี้ปุ๊บคนเริ่มรู้ว่าเราต้องบริหารจัดการความเสี่ยงในจุดนี้เนาะ เพื่อที่จะเอามาใช้ในการดำเนินธุรกิจนะแล้วก็วางแผนการดำเนินนโยบายแล้วก็บริษัทของตัวเองได้เราก็เลยเห็นว่าลูกค้าเข้ามาทำ forward มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการที่จะทำ matching ด้วยนะครับก็คือว่าสมมุติถ้าบางบริษัทเขาได้รับรายได้มาในรูปของเงินดอลลาร์เขาก็เอาไอ้เงินดอลลาร์ตรงนี้ไป match กับ ธุรกรรมที่เขาจะต้องจ่ายเงินถัดไปก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการ matching กันนะครับมันก็เพื่อที่จะปิดความเสี่ยงในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้ด้วยว่าถ้าเกิดมันผันผวนปุ๊บมันก็ match กันได้พอดี ประมาณนี้ครับ
สิ่งที่เป็นประเด็นที่ หลายๆท่านอาจจะอยากทราบนะคะเราอาจจะต้องย้อนไปดูก่อนว่าเมื่อ 27 ปีที่แล้วนะคะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนระบบนะคะจากเดิมที่เป็น fix นะคะมีการใช้อัตราค่าเงินที่ตรึงไว้กับดอลลาร์นะคะแต่ท้ายสุดที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนมาเป็นระบบลอยตัวค่าเงินบาทแบบที่เห็นนะคะเป็น management float ลอยตัวแบบบริหารจัดการเนี่ยนะคะในมุมมองของผู้ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดการเงินนะคะเล่าให้พวกเราฟังหน่อยถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นแล้วก็ผลกระทบจากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของปี 40 ค่ะคุณวชิรวัฒน์
ครับจริงๆถ้าพูดถึงต้มยำกุ้งถ้าเราย้อนไปไกลนิดนึงคือมันเริ่มมาจากเรื่องของ Plaza Accord ตอนที่แบบหลักๆคือตอนนั้นมีการเซ็นสัญญากันนะครับ5ประเทศระหว่างอเมริกาอังกฤษนะครับยุโรปก็จะประกอบด้วยเยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่นนะฮะเขาก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง against ตัวหลักๆคือตัวเงินเยนของญี่ปุ่นเราจะเห็นว่าช่วงก่อนปี 1985 เนี่ย มัน เงินเยนก็จะทยอยปรับแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องมันก็เลยเป็นจุดนะครับที่ทำให้แบบ พวกแบบ บริษัทนะฮะในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการโยกฐานการผลิตออกจากประเทศเขานะครับแล้วก็ เป้าหมายที่เขา หันมาลงทุนมากขึ้นก็หนีไม่พ้นประเทศไทยเราในตอนนั้นนะครับเราจะเห็นว่าช่วงก่อนที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง crisis เนี่ยจริงๆตอนนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไทยเราบูมมากนะครับแล้วก็มี FDI หลั่งไหลจากต่างประเทศเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นจากของญี่ปุ่นเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ คนเราก็มีการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศมากขึ้นด้วยเหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราไปดูนะครับการดำเนินนโยบายการเงินในช่วงนั้นเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยดอกเบี้ยยังต่ำดอกเบี้ยเราอยู่แค่ประมาณ 5-8% นะครับในขณะที่ดอกเบี้ยต่างประเทศเนี่ย 10% plus นะครับ10 บวกๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำก็คือว่า เราก็จะเห็นว่ามี ผู้เล่นบางส่วนนะครับมีการเก็งกำไรนะโดยการแบบกู้ยืมเงินจากต่างประเทศนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยเขาต่ำกว่าอย่างที่บอกไป 5% 8% เต็มที่นะครับกู้มาแล้วเอามาปล่อยเงินกู้ภายในประเทศเพราะดอกเบี้ยในประเทศเราสูงกว่าเป็น 13% มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้หนี้ต่างประเทศของเราสูงขึ้นมากในช่วงนั้นนะครับซึ่งก็ ถ้าเราไปดูตัวเลขเนี่ยตอนนั้นผมจำได้เลขมันขึ้นอยู่แถวๆแบบ 80,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็จากไอ้ก้อน 80,000 เนี่ย ถึง 65% เป็นหนี้ระยะสั้นเพราะฉะนั้นมันก็มีความเสี่ยงเรื่องของ mismatch ด้วยนะครับนอกจากเรื่องของการกู้ต่างประเทศกู้ถูกแล้วมาปล่อยแพงเพื่อทำกำไรส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็มีอีกจุดหนึ่งคือเขาก็มีการแบบกู้เงินเพื่อมาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับแล้วก็เพื่อที่จะหวังเก็งกำไรนะครับมันก็เกิดเป็นภาวะฟองสบู่มากขึ้นนะครับจนสุดท้ายพอเรื่องอย่างที่ผมเรียนว่ามันมี FDI จากญี่ปุ่นเข้ามาพอสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจญี่ปุ่นเริ่มที่จะซบเซานะครับเศรษฐกิจไทยเราก็ซบเซาตามบวกกับเราก็เผชิญ คู่แข่งจากจีนเพราะตอนนั้นตลาดจีนก็กำลังตีเข้ามานะครับเราก็แข่งขันกับจีนสู้เขาไม่ได้นะครับมันก็เลยทำให้เศรษฐกิจเราก็ซบเซานะครับหนี้ต่างประเทศนะก็ เมื่อเทียบกับขนาดของ GDP ก็ปรับสูงขึ้นมาเยอะนะครับอย่างเช่นเงินสำรองของเราต่อหนี้ระยะสั้นเนี่ยก็คิดเป็นแค่ 70% นะเท่านั้นนะครับณเวลานั้นซึ่งมันต่ำมากแล้วก็สุดท้ายพอเศรษฐกิจแย่ก็เกิดฟองสบู่แตกอสังหาก็พังนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเป็นวิกฤตนะครับแล้วก็ เงินสุดท้ายนะครับตอนนั้นเงินบาทก็จริงๆแล้วตอนที่เขา fix exchange rate เนี่ย ทางแบงก์ชาติของเราเนี่ยตอนนั้นเข้าไปพยายามที่จะดูแล fix เงินบาทให้อยู่ที่ 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์พยายามอยู่ตลอดนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็จะเข้าไปขายตัว reserve ของเราในรูปของดอลลาร์ออกไปเพื่อที่จะเอาไอ้ตัว reserve เนี่ยซื้อให้มี demand for บาททำให้เงินบาทมันแข็งอยู่ที่ 25 ได้เพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยผลพวงเราก็จะเห็นว่าในแง่ของ ขนาดของ reserve หรือว่าตัวเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเราเนี่ยมันลดลงต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะว่าแบงก์ชาติพยายามเข้าไป defend ค่าเงินนี่แหละจนสุดท้ายแล้วพอเวลาแบบเศรษฐกิจมันอ่อนแอมากๆนะครับแล้วก็เราโดนโจมตีค่าเงินด้วยนำโดยคุณจอร์จโซรอสนะครับยังพอจำชื่อกันได้นะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็พยายามปล่อยข่าวนะว่าเฮ้ยค่าเงินบาทเราไม่ได้แบบสอดคล้องกับปัจจัยเชิงโครงสร้างเศรษฐกิจนะจริงๆมันควรจะต้องอ่อนค่ากว่านี้มากๆหรือจริงๆบางคนบอกไปปล่อยข่าวบอกจริงๆมันควรจะแบบไม่มีค่าเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เกิดการ panic นะครับคนก็เทขายนะครับจากที่เริ่มต้นแค่คนเดียวก็พอเวลาข่าวมันยิ่งแพร่กระจายคนยิ่งเทขายมันก็ยิ่งทำให้เงินบาท อ่อนค่านะครับเพราะว่าเรื่องของตลาดเงินเนี่ยความเชื่อมั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราพูดกันตลอดว่า confidence นะครับคือธนาคารกลางต้องพยายามรักษาตัวความเชื่อมั่นในจุดนี้เอาไว้อย่างตอนนั้นพอเวลาความเชื่อมั่นมันเริ่มหมดปุ๊บคนเทขายปุ๊บก็เลยทำให้ยังไงซะมีเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่นะครับแบงก์ชาติก็ต้องปล่อยให้เงินบาทก็อ่อนค่าทะลุจาก25บาทกลายเป็น56บาทต่อ1ดอลลาร์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เคยมีหนี้ต่างประเทศอย่างที่ผมเรียนไปว่าเขามีการกู้หนี้ยืมสินจากต่างประเทศใช่ไหมเพราะเงินเขาถูกกว่า ก็กลายเป็นว่าแบบหนี้จากที่เคยสมมุติอยู่10บาทเพิ่มขึ้นเป็น20บาทมันก็ไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปได้ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มธุรกิจนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานก็ปรับสูงขึ้นมาเยอะมากนะครับอย่างธุรกิจนี่ก็ล้มหายตายจากไปเยอะนะครับ NPL ratio ตอนนั้นเราขึ้นไปแบบ 45% นะครับสูงมากแล้วก็แบบตลาดหุ้นไทยก็ร่วงหนักนะครับ GDP ตอนนั้นก็ ปี 97 เนี่ยติดลบเกือบ 3% แล้วก็ปีถัดไปติดลบแบบ 7.6% นะครับมันก็เลยทำให้แบบ ภาพการเนี่ยรุนแรงนะครับเพราะว่ามันก็เริ่มจากการโดนแบบโจมตีค่าเงินแล้วก็การบริหารที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องเท่าไหร่นะครับ
ค่ะดังนั้นคือถ้าเราเห็นสิ่งที่เป็นต้นสายปลายเหตุนะคะแล้วก็สิ่งที่เรามีการปรับมีการเปลี่ยนระบบเนี่ย ด้วยระบบที่เป็นการลอยตัวแบบบริหารจัดการเนี่ยในทางการเงินนะคะถือว่า ค่อนข้างจะมีเสถียรภาพกว่าหรือเปล่าคะหรือว่าปลอดภัยกว่าไหมคือมันเป็นสิ่งที่ไม่ฝืนธรรมชาติเหมือนกับก่อนหน้านั้น
ใช่ครับ ต้องเรียนว่าตอนนี้ สิ่งที่เราดูกันเขาเรียกว่าเสถียรภาพต่างประเทศนะฮะ ก็ต้องบอกว่าเราแข็งแกร่งขึ้นเยอะนะครับเดี๋ยวผมลองขอแชร์หน้าจอให้ดูนะครับว่ามีการทำตัวเลขเอาไว้นะครับ
แชร์ได้เลยนะคะ
นี่นะครับเห็นไม่รู้เป็นเต็มหน้าจอนะครับจริงๆการดูเรื่องของ ตัว เสถียรภาพด้านต่างประเทศเนี่ยเราจะมี indicator หลักๆใน4ตัวซึ่งจริงๆแบงก์ชาติเขาก็คอยติดตามอยู่ตลอดเนาะตัวแรกคือดุลบัญชีเดินสะพัดมันก็จะดูว่าเรามีการค้าขายขาดดุลหรือเกินดุลเมื่อเทียบกับประเทศอื่นที่เป็นคู่ค้าของเรานะครับยิ่งเราเกินดุลเยอะๆก็ยิ่งแปลว่าเรามีเสถียรภาพที่แข็งแกร่งนะครับไม่ได้ขาดดุล2ก็จะไปดูสัดส่วนของ foreign reserve ก็คือ ตัว เงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเราเทียบกับขนาดของเศรษฐกิจเรานะครับถ้าเงินทุนสำรองเยอะก็แปลว่าอะไรก็แปลว่าถ้าเกิดว่ามันเกิด capital flow capital outflow แบบอะไรที่แบบมันหุนหันพลันแล่นเราก็สามารถมี reserve เข้าไปช่วยดูแลในจุดนี้ได้เพราะฉะนั้นยิ่ง reserve เยอะๆมันก็ยิ่งจะเป็นสิ่งที่สะท้อนว่าเราก็มีเสถียรภาพต่างประเทศสูงนะครับตัวที่3ก็คือสัดส่วนหนี้ต่างประเทศแล้วก็เราก็ต้องไปดูว่าหนี้ยิ่งน้อยมันก็ยิ่งดีแล้วก็หนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นหนี้ระยะสั้นเนี่ยก็จะยิ่งไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูลึกลงไปอีกก็คือว่าถ้าเกิดหนี้ต่างประเทศในแง่ของหนี้ระยะสั้นเทียบต่อ exchange rate เทียบต่อ foreign reserve ก็คือเงินทุนสำรองระหว่างประเทศนะถ้าเกิดว่าหนี้เราน้อยเงินทุนเราเยอะก็จะสะท้อนเรื่องของเสถียรภาพที่แข็งแกร่งนะครับทีนี้ถามว่าณปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ indicator ตัวแรกนะครับ ในตารางด้านบนนี้นะเราก็จะเห็นว่าตอนนั้นนะดุลบัญชีเดินสะพัดของเราช่วงต้มยำกุ้งขาดดุลอยู่ -2% เมื่อเทียบต่อ GDP นะครับปัจจุบันกลับมาเกินดุลแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่าช่วงก่อนวิกฤตโควิดเนี่ยเกินดุลมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับตอนโควิดเรากลับมาขาดดุลนิดนึงเพราะว่าเราส่งออกไม่ได้นะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ไหลเข้ามานะครับแต่ตอนนี้มันก็กลับมาเกินดุลละอันนี้ก็เป็นจุดที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ2ก็คือขนาดของตัว reserve ของเราเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นเยอะมากนะอย่างช่วงต้มยำกุ้งเราก็มีอยู่แค่ 20% เมื่อเทียบกับ GDP ตอนนี้ GDP ของเราโตมากขึ้นนะครับแล้วก็ reserve เราก็เยอะขึ้นด้วยนะครับสัดส่วนก็เพิ่มขึ้นไปเป็นเท่าตัวนะครับหนี้ต่างประเทศของระยะสั้นของเราก็น้อยนะครับอย่างเช่นถ้าเราไปดูหนี้รวมๆทั้งระยะสั้นระยะยาวเนี่ยช่วงต้มยำกุ้งตอนนั้นเรามีหนี้ต่างประเทศที่เป็น 70% ต่อ GDP นะครับตอนนี้ปัจจุบันเหลือแค่ 40% แล้วถ้าเกิดไปดูหนี้ระยะสั้นล่ะซึ่งพวกหนี้ระยะสั้นเนี่ยมันเสี่ยงถูกไหมฮะเพราะว่ามันสามารถไหลออกได้เมื่อไหร่ก็ได้เพราะมันเป็นหนี้ระยะสั้น ซึ่งตอนช่วงต้มยำกุ้งเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 30-40% นะครับตอนนี้มันก็ลดลงมาเหลือแค่ 10-20% เท่านั้นที่ผมให้เป็น range เพราะว่ามันก็ในแต่ละปีมันก็จะมี movement ต่างนะครับแต่ว่าในช่วง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ใน range ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าไปดูสัดส่วนของหนี้ต่างประเทศต่อตัว reserve ของเราอันนี้ยิ่งดีขึ้นชัดเจนนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย reserve เราไม่พอจ่ายหนี้ต่างประเทศนะครับคือคิดเป็นแบบสัดส่วนหนี้เนี่ย100 กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับตัว reserve ของเราอย่างตอนนี้เนี่ย reserve เรามีมากกว่าหนี้ต่างประเทศแล้วนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันดูรูปการดีขึ้นนะครับ ภาษาแบงก์ชาติเขาจะเรียกว่าเสถียรภาพด้านต่างประเทศของเราแข็งแกร่งนะครับดีกว่าในยุค reserve แล้วก็ตัว foreign reserve ของเราเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นมาเยอะบวกการบริหารจัดการก็ถูกต้องแล้วเราไม่ได้เป็น fixed exchange rate เราปล่อยให้ค่าเงินบาทเราสามารถ move ไปได้เพราะฉะนั้นแบงก์ชาติไม่ต้องเข้าไปดูแลค่าเงินไม่ต้องเข้าไปถลุง reserve เยอะๆเหมือนเมื่อช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับการในแง่ของการบริหารจัดการก็ดีขึ้นมันก็เลยทำให้ผมสรุปว่าเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดการเงินของเราในปัจจุบันเนี่ยก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่งแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีอยู่นะครับ
ค่ะในมุมของผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดเงินนะคะแล้วก็ศึกษาเรื่องของค่าเงินนะคะสิ่งที่เป็นบทเรียนสำคัญนะคะจากวิกฤตรอบนั้นทั้งวิกฤตค่าเงินนะคะแล้วก็วิกฤตภาคของเศรษฐกิจด้วยมันบอกหรือว่ามันเตือนอะไรเราให้นำมาปรับใช้กับเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดการเงินในตอนนี้คะ
ครับผมก็ สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยงถูกไหมเราไม่รู้ว่าค่าเงินมันจะเป็นอย่างไรอย่างตอนกรณีต้มยำกุ้งเนี่ยมันเรียกว่า tail risk คือมันเป็นความเสี่ยงที่เรามองไม่เห็นนะครับแล้วก็ทุกคนก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดรุนแรงขนาดนั้นค่าเงินจากที่วิ่งอยู่25กลายเป็น56เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ประเทศหรือผู้ประกอบการรายไหนนะครับหรือว่าบริษัทรายไหนที่สายป่านไม่ยาวพอก็สุดท้ายก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องปิด แล้วก็ปิดกิจการไปนะครับอัตราการว่างงานก็เพิ่มสูงขึ้นเยอะนะครับ ทีนี้สิ่งที่เป็นบทเรียนสำคัญมากๆก็คือเราต้องหันมาดูแลเรื่องของการบริหารความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับคือ ถ้าเกิดว่าทุกท่านเริ่มมีนะครับเห็นแพลนว่าแบบมีความจำเป็นว่าจะต้องใช้ ค่าเงินเงินสกุลต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะต้องจ่ายหรือจะต้องซื้อนะครับก็อาจจะหันมาปิดความเสี่ยงบางส่วนโดยการทำ forward นะครับอย่างเช่นเราพอรู้ว่าเอ้ยเดี๋ยวในช่วงเดือนหน้าเราจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินดอลลาร์ออกไป10ล้านเหรียญสมมุตินะครับเราก็อาจจะติดต่อกับแบงค์เพื่อที่จะดูว่าค่าเงินณตอนนั้นในช่วง1เดือนข้างหน้าเนี่ย rate มันอยู่เท่าไหร่เราพอได้ไหมแล้วเราก็เอามาใช้ในการบริหารจัดการภายในบริษัทเราแล้วก็คิดเป็นต้นทุนนะครับดู margin ในเรื่องของการ ดำเนินธุรกิจนะครับเท่านี้มันก็จะเป็นการช่วยนะครับมาปิดความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนได้นะครับนอกจากนี้มันก็จะยังมีเรื่องของการใช้ option เข้ามาเพื่อที่จะมา boost ทำให้ราคาอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยได้ rate ที่ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งอันนี้เราสามารถติดต่อกับทางธนาคารนะครับกับทางห้องค้าเพื่อที่จะปิดความเสี่ยงตรงนี้อย่างเช่นตอนที่เกิดต้มยำกุ้ง crisis เนี่ยจริงๆเชื่อไหมฮะทุกท่านตอนนั้นเนี่ย ต้องเรียนว่าตลาดอัตราแลกเปลี่ยนของเราก็อาจจะยังไม่ได้บูมเท่าไหร่นะครับคนอาจจะยังไม่ได้มีความรู้เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะแบบ บริษัทที่ต้องมีเนี่ยมี หนี้ต่างประเทศนะครับแล้วก็มีภาระที่จะต้องจ่ายหนี้ในรูปสกุลต่างประเทศเนี่ยก็จะปิดตัวลงใช่ไหมครับแต่เชื่อไหมฮะว่ามันจะมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาบริหารจัดการได้แล้วก็รอดตัวไปนะครับกลุ่มนั้นพอเดาออกไหม จริงๆคือกลุ่มนักลงทุนญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาเริ่มที่จะมี วินัยทางการเงินนะครับผมได้ยินมาจากพี่ๆห้องค้านะครับที่เคยอยู่ทันในช่วงวิกฤตตอนนั้นมันก็จะมีบริษัทแบบบริษัทรถยนต์ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาปิดความเสี่ยงหมดเลยนะครับไอ้พวกสกุลเงินต่างๆเนี่ยเขามีการซื้อ forward เพราะฉะนั้นตอนที่แบงก์ชาติปล่อยค่าเงินลอยตัวเขาก็ยังคงจ่ายอยู่ที่20กว่าๆ30ได้นะครับเพราะว่ามันมีการเซ็นสัญญาทำ forward กันไว้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วกลุ่มนั้นก็เลยรอดตัวไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญว่าเราต้องมาบริหารจัดการเรื่องของตัวอัตราแลกเปลี่ยนให้ถูกต้องนะครับ